แพรขอเล่าถึงประสบการณ์การเข้ามาสวดมนต์บทจักรพรรดิเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ฝากพี่สอนนำไปแชร์เป็นธรรมทานให้เพื่อนๆ ที่กำลังลังเลว่าจะสวดดีหรือไม่สวดดี หรือกำลังหาทางออกให้กับชีวิตนะคะ แพรเริ่มสวดบทจักรพรรดิตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาไม่กี่วัน ตอนนั้นแพรมีความทุกข์มากเรื่องหนี้สินที่หาทางแก้ไขไม่ได้ แล้วแพรก็ไปอธิษฐานต่อหน้าพระใหญ่ที่วัดในวันที่มีงานปิดทอง ตั้งแต่ว่าตั้งแต่วันนั้นแพรจะตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เจอคลิปของน้องกล้วยใน ติ๊กต็อก พูดถึงการสวดบทจักรพรรดิแล้วชีวิตเปลี่ยน เริ่มจากคลิปนี้ทำให้แพรอยากสวดจักรพรรดิขึ้นมาเลย ก็เลยติดตามน้องกล้วยแล้วก็เอาบทสวดจากน้องเก็บไว้เปิดจากโทรศัพท์ สวดทุกวัน แล้วเปิดดูหลวงตาม้าทุกวัน จนวันหนึ่งเจอคลิปหลวงตาม้าจะมาชลบุรีในวันที่ ยี่สิบสาม กันยา แพรเลยตั้งจิตอธิษฐานแบบหลวงตาม้าสอนขอบารมีหลวงปู่ ขอให้แพรได้ไปพบกับหลวงตาม้าในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วแพรจะสวดมนต์ถวายหลวงปู่ตลอดชีวิต แพรอธิษฐานบ่อยๆ แล้ววันนั้นแพรก็ได้ไปพบหลวงตาจริงๆค่ะ วันนั้นไปมีเงินเติมน้ำมันรถห้าร้อย แฟนพาไปปกติไม่เคยดึงแฟนไปไหนในเรื่องแบบนี้ได้เลย หลังจากวันนั้นรับกระแสบารมีของหลวงตามาเต็มๆเลย รับใกล้ๆเห็นหน้าหลวงตาชัดๆ ตอนนั้นจิตแพรรู้สึกปลื้มปิติมากค่ะ แล้วหลังจากกลับมาวันนั้นแพรก็เริ่มฝึกการภาวนา คือบริกรรมภาวนา แพรใช้บทจักรพรรดิในการภาวนาค่ะ ทุกอริยบททั้งวันจนนอนหลับ ตื่นมากราบหลวงปู่แล้วยกชีวิตให้หลวงปู่ดูแล เสร็จแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานขอแผ่บุญให้กับภพภูมิให้กับเทวดาของมนุษย์ทุกคนที่ได้พบเจอแพรในวันนั้นทั้งวัน แผ่บ่อยๆแล้วสังเกตการทำงานของจิต เวลามีเรื่องมากระทบหลักๆจะเป็นเรื่องปัญหาของตัวเองและคนในครอบครัว แพรเริ่มหงุดหงิดน้อยลง เริ่มไม่ค่อยเอาคำพูดคนที่วิจารณ์เรามาคิดนาน เริ่มไม่ค่อยไปคุยกับใครมาก พยายามทรงอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นของพลังบวก มีคนมาถามมาเล่าให้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ แพรก็ตอบว่าแพรไม่รู้จากที่เราเคยคุยทุกเรื่องที่รู้ แล้วพอเราเปลี่ยนคนรอบข้างที่เราแผ่เจาะจงไปให้เทวดาประจำตัวเขาแผ่ทุกวันบ่อยๆ จากที่เขาไม่เคยพูดไม่คุย ไม่อยากมองหน้าเจ้านี่บ้างอะไรบ้าง เขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ และที่สำคัญคนในครอบครัว สามีแม่ที่เคยส่งพลังงานลบๆมาที่เราบ่อยๆ พอเราเปลี่ยนเราไม่คิดถึงอดีตหรือเรื่องไม่ดี พลังงานไม่ดีก็ไม่มีส่งเข้ามาหาเรา เพราะแพรคิดถึงแต่หลวงปู่ตลอดเวลาค่ะ แพรสวดได้สองสัปดาห์ แพรฝันถึงหลวงตามาว่าได้ใส่บาตรหลวงตาหลังจากที่อธิษฐานขอได้พบกับหลวงตานะคะ แล้วก่อนได้พบหลวงตาไม่กี่วัน ฝันว่าหลวงปู่มานั่งอยู่ด้านหลังแผ่กระแสบุญมาที่แพร แล้วแพรหันไปมองเห็นแสง สว่างออกจากหลวงปู่ แล้วหลังจากนั้นการสวดมนต์ของแพรก็เริ่มรับรู้ได้รวดเร็วขึ้นค่ะ จู่ๆแพรก็ได้ไปตรงนั้นตรงนี้ที่เดิมประมาณ สองสาม ครั้งจากที่ไม่เคยไป แต่แพรฝันถึงวิญญาณทุกคืน เว้นก็ไม่เกินสองคืนแล้วแพรแผ่ในฝันเลยค่ะ เวลานอนรู้สึกตัวตื่นก็สวด แต่บทจักรพรรดิจิตเริ่มสวดเองแล้วค่ะ ทีนี้ก็ลองแบบหลวงตาบอกว่าแผ่เจาะจง พยายามคุยบ่อยๆกับหลวงปู่ แพรก็พยายามคุยถามหลวงปู่บ่อยๆค่ะ ในสิ่งที่อยากรู้สงสัยในสิ่งที่ได้สัมผัสมา แล้วอีกวันหรือไม่เกินวันจะได้คำตอบจากความรู้สึกค่ะ ต้องการอะไรเจาะจงไปที่ใครก็ได้ตามที่ต้องการจริงๆค่ะ แพรไปนั่งถอนหญ้าบ้านเจ้านายแฟน แล้วแผ่ให้กับภพภูมิแถวๆนั้น เมื่อสัปดาห์ก่อน แพรก็คุยในใจเหมือนใช้จิตคุย บอกว่าเทวดาที่มีกำลังขอให้ช่วยดลใจ ให้ทางเจ้านายช่วยในเรื่องการเงิน ปกติแฟนได้เงินค่าแรงก่อนแล้วค่ะ หลังจากกลับมาบ้านได้ สองสาม ชั่วโมง เจ้านายโอนเงินมาให้แฟนอีกบอกว่าให้เมียสามร้อย ปกติไปช่วยทุกเดือนแต่ไม่เคยได้ต่างหากแบบนี้ แต่นั่นก็เป็นการแผ่ครั้งแรก เพราะเพิ่งเข้าใจเรื่องของการแผ่ตามสถานที่ต่างๆ และแผ่ให้กับเทวดาภพภูมิด้วยค่ะ แล้วแพรก็เริ่มแผ่ให้กับคนที่แพรต้องการความช่วยเหลือ จากเขา จากคนที่เคยขอความช่วยเหลือแล้วไม่ได้ ขอหลายครั้งก็ไม่ได้ พอแผ่ไป เรื่องแล้วลองขอใหม่ เขาช่วยโดยที่ไม่คิดมากเลยค่ะ แล้วแพรก็เริ่มสัมผัสความรู้สึกของวิญญาณได้เหมือนกับว่าอยู่ในโลกเดียวกัน ภพเดียวกันอย่างนั้นเลยค่ะ เห็นหลวงปู่ยิ้มให้ทุกวันจนยิ้มตาม สำหรับแพรถือว่าเร็วมากค่ะ สามเดือนที่สัมผัสอะไรได้มากขนาดนี้ค่ะ
น้องแพรวาถ่ายทอดได้ละเอียดมากเลยนะคะ พี่สอนขอบคุณน้องแพรวามากๆเลยที่นำมาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆที่ตั้งใจสวดจะได้มีกำลังใจนะคะ พี่สอนอยากจะบอกว่านี่แหละค่ะ ที่พี่สอนอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการปฏิบัติที่แท้จริงนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ อย่างน้องแพรวามีส่วนคล้ายพี่สอนมากเลย แต่น้องแพรวาจะเด่นในเรื่องการแผ่บุญและสัมผัสภพภูมิได้นะคะ ซึ่งจุดนี้พี่สอนคิดว่าทำให้การสวดเราได้ผลเร็วนะคะ พี่สอนจะเน้นไปทางการปรับอารมณ์ แล้วก็การอยู่ในสังคมใช่ไหมคะ แต่พี่สอนไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องแผ่ให้ภพภูมิในในในสถานที่ต่างๆนะคะ เนี่ยพี่สอนได้จุดตรงนี้จากน้องแพรวาด้วย เพื่อนๆลองใช้เทคนิคของน้องแพรวาวิธีการของน้องแพรวาไปปรับใช้เลยนะคะ เนี่ยพี่สอนต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อนุโมทนาสาธุกับน้องแพรวาด้วยนะคะ แล้วพี่สอนได้คุยกับน้องแพรวาแม้แต่ พิมพ์ถามกันในไลน์คุยกันในไลน์อ่ะ พี่สอนสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่ส่งมาจากน้องแพรเลย น้องแพรก็บอกว่าน้องแพรก็รับคลื่นของพี่สอนได้ อันนี้มันแปลกมากนะคะเพื่อนๆ อ๋อ ถ้าไม่ฝึกจะไม่รู้เลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆ เขาถึงบอกว่า หลวงตาบอกว่าเนี่ยค่ะคลื่นจักรพรรดิเป็นคลื่นเดียวกันคลื่นไตรสรณคมนะคะ พลังงานต่างๆทุกอย่างคือพลังงานนะคะ